ตอนที่ สี่สิบเจ็ด ความเดิมตอนที่แล้ว เอลริกกลายเป็นลูกศิษย์ของออกัสตินกับกิลิตี้ หลังจากผ่านการทดสอบของพวกเขา เอลริกก็ได้รับภารกิจให้กลืนกินเดมอนคิงอยู่ หลังจากได้เรียนศิลปะการต่อสู้แห่งบันทึกราตรี อย่างไรก็ตาม ฟันอันแหลมคมของเดมอนคิงเล็งมาที่คอของเอลริก เงาและเขี้ยวที่ปรากฏอย่างเลือนลางจากแสงที่ลอดผ่านใบไม้ และความมืดมิดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันควรจะต่อสู้ แบบที่ฉันเอาชนะราชาภูเขาน้ำแข็งหรือเปล่า ไม่หรอก เพราะฉันยังไม่รู้วิธีการกลืนกินผนึกของยูเลย ดังนั้นอันดับแรกจึงควรประเมินสถานการณ์ก่อน อาจจะมีทางอื่นอยู่ก็ได้ และก็ไม่มีอะไรรับประกันว่าถ้าต่อสู้กัน ฉันจะชนะ ปกติพวกเมลวิงเจอร์มักจะโจมตีก่อน แล้วค่อยคุยกันทีหลัง แต่เจ้าดูเหมือนจะมีน้ำอดน้ำทนแตกต่างจากคนอื่นนะ เขารู้ว่าฉันเป็นใครในทันทีเลย อืม ดูเหมือนนั่นจะมาใช่สิ่งเดียวที่ไม่เหมือนคนอื่นแฮะ มีผนึกอยู่บนตัวมนุษย์ซะด้วย และนั่นมันเมฟิสโตเฟเลสไม่ใช่หรือฉันสัมผัสได้ถึงความหิวโหยจากน้ำเสียงของเขาเลย อย่างกับนักล่าที่กำลังเล็งเหยื่อของมัน แถมยังมีผนึกอื่นอยู่อีก ถึงสถานะจะด้อยกว่าก็เถอะ โอ้ นี่มันหัวใจมังกรนี่ เจ้าถึงขนาดรู้วิธีการใช้วาทวิญญาณเลยหรือ สำหรับเขา ฉันอาจจะไม่ต่างอะไรจากเหยื่อเลยก็ได้เอาละก็มาดิ ฉันจะโจมตีทันทีที่เขา เยี่ยม ต่อให้เป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดาข้าก็ยอมแล้วนะ แต่ข้าว่าเจ้ามีค่ามากพอให้ข้าไปอยู่ด้วย ลูกหลานของเมลวิงเจอร์หิวโหยเข้าไว้ ฮะ อะไรนะ โหยหาเข้าไปอีก เติมเต็มความเห็นแก่ตัว และความทะเยอทะยานเข้าไปอีก ร่างกายของฉันขยับไม่ได้เลย ถ้าเจ้าทำเยี่ยงนั้น เจ้าจะได้พบข้าอีกครั้งเขาเสร็จแล้วหรอ ฉันคิดว่างั้นนะ ฮะ ไอ้บ้าเอ้ย มันยินยอมหมอบกราบยกชื่อที่แท้จริงให้เจ้าง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ ปกติผนึกมันจะได้รับมาง่ายๆแบบนี้หรอ ไม่มีทางมั้ง มันเหลือทางรอดแค่ทางนี้ทางเดียวเท่านั้นแหละ เพราะมันเกินขีดจำกัดของตัวเอง ในการพยายามรักษาผนึกเอาไว้จากความตายมาเป็นเวลานานแสนนานแล้วด้วย มันเลยเลือกมาเป็นปรสิตในร่างกายของเจ้า เพื่อจะได้เติบโตขึ้นอีกครั้ง และฟื้นคืนกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อนไง เช ไอ้เจ้านั่นก็มอบผนึกที่พลังต่ำกว่าต้นฉบับต้องหลายเท่า เขาบอกว่าฉันจะได้พบกับเขาอีกครั้ง ถ้าฉันหิวโหยมากขึ้นไปเรื่อยๆ เขากำลังบอกให้ฉัน พยายามเพิ่มพลังให้ผนึกนี้จนเทียบเท่ากับต้นฉบับใช่ไหม แกมีสมาชิกครอบครัวคนใหม่เพิ่มขึ้นแล้วนะ เมฟิ แกบอกฉันหน่อยสิว่า ชื่อที่แท้จริงของเขาคืออะไร ถือเป็นของขวัญต้อนรับสมาชิกใหม่แล้วกัน ฮะ ไม่มีทางที่ข้าจะช่วยไอ้บ้าอย่างมันที่ยอมลดตัวลงมาเพื่อที่จะได้มีชีวิตรอดหรอกนะ ชื่อที่แท้จริงของยูก็คือ พระเจ้าผู้โหดเหี้ยม พลังของเขาต้องลดน้อยถอยลงหลังจากที่เขาพ่ายแพ้ให้ฉันแน่ ดังนั้นก็คงเป็นความโหดร้าย ปีศาจ ความชั่วร้าย ไอ้เจ้ามนุษย์นั่นต้องบ้าไปแล้วแน่ อยู่ดีๆเข้ามาแส่ทำไม ยังไม่มีใครถามอะไรเลย และไม่เพียงแค่นั้นนะ ไม่คิดว่ามนุษย์อย่างเจ้านั่นจะถึงขนาดรับรู้ระดับต่างๆของชื่อที่แท้จริงแบบนี้ มันจะต้องโดนสิงไปแล้วแน่เลย ฉันก็กะจะไปถามอาจารย์อยู่หรอกถ้าเกิดเมฟิไม่ยอมบอกฉันน่าแต่ว่าอยู่ดีๆทำไมอาจารย์เขาถึง โหดเหี้ยม ผนึกแห่งความโหดเหี้ยม ต้นกำเนิดของยูคือเดมอนคิงที่รู้จักกันในนามว่าเปรต เปรต ผีที่หิวโหย วิญญาณของคนโลภในเรื่องเล่าทางศาสนาพุทธ ผู้ซึ่งได้รับการลงโทษให้ไม่สามารถกินอิ่มได้ พวกเขาเป็นเดมอนที่อยู่ในระดับต่ำที่สุด ผู้ต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาด้วยความกลัวว่าตัวเองจะตายได้ทุกเมื่อ แต่ก็ยังคงน้ำลายไหลด้วยความต้องการอันไม่มีที่สิ้นสุดอยู่ดี เพราะนิสัยโดยธรรมชาติที่หิวโหยยังไม่รู้จักจบจากสิ้น ดังนั้นเมื่อเจ้าได้รับผนึกของยูมาแล้ว เจ้าก็จะสามารถสัมผัสได้ถึงภัยอันตรายได้เหมือนกับพวกเปรตยังไงล่ะ อีกทั้งยังสามารถค้นหาจุดแข็งและจุดอ่อนของศัตรูได้อย่างรวดเร็ว และจัดการพวกเขาได้ การตื่นขึ้นมาของสัมผัสที่หกผ่านการไหลเวียนของมานา ซึ่งศิลปะการต่อสู้แห่งบันทึกราตรีได้พยายามลอกเลียนแบบ ความรู้สึกที่หัวใจของเจ้ามันรู้สึกสั่นไหว และประสาทสัมผัสทั้งหมดของเจ้าก็รู้สึกแปลบๆ ฉันเรียกความสามารถนี้ว่าสัมผัสแห่งเปรต ในที่สุดบันทึกราตรีก็ได้รับผนึกของยู และสัมผัสแห่งเปรตแล้ว สิ่งที่เจ้าต้องทำตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่พยายามเพิ่มพลังให้กับผนึกอันนั้นและต่อสู้กับยูให้ได้ระดับและการใช้งานของผนึกช่างมีข้อมูลรายละเอียดมากซะจนไม่สามารถหาอ่านได้จากหนังสือที่ไหนเลยฉันสงสัยจังเลยว่าท่านบรรพบุรุษของบันทึกราตรีกับท่านอาจารย์ต้องทนทุกข์ทรมานเพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลความรู้ต่างๆมากขนาดไหนความรอบรู้และความฝันแห่งบันทึกราตรีที่เก็บรวบรวมมาเป็นพันๆปีเพื่อจะบรรลุเพียงวัตถุประสงค์เดียวความโหดเหี้ยม มันถึงตาของฉันที่จะแบกรับภาระนี้ต่อไปแล้วล่ะ เอ๊ะ ท่านอาจารย์ ท่านบอกว่าสัมผัสแห่งเปรตคือความรู้สึกที่หัวใจมันสั่นไหวและประสาทสัมผัสทั้งหมดจะรู้สึกแปลบๆใช่ไหมครับ และทำไมตอนนี้อยู่ดีๆผมถึงรู้สึกแบบนั้นขึ้นมาล่ะครับ มันไม่มีอันตรายอะไรแล้วนี่ เอริก อ้าว ชอน นายมาที่นี่ได้ยังไง เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอก ตอนนี้มีปัญหาใหญ่แล้วข้างนอกนั่นน่ะพี่ อะไรนะ คุณหนูทาชาครับ ผมว่าคุณหนูคงต้องออกไปข้างนอกเพื่อจัดการเรื่องนี้แล้วล่ะครับ เกิดอะไรขึ้นในยุคดวงดาวอันเจิดจรัสฝึกสันโดษเสร็จสิ้นแล้วหรอ เอ่อ ตอนนี้บอกพวกเขาให้กันเธอเอาไว้ อย่าให้เธอเข้ามาได้ เดี๋ยวฉันจะไป พบเธอด้วยตัวของฉันเอง ขอโทษด้วยนะคะ น้องชายของฉัน เอริก เมวินเจอร์ อยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ?